สนามบินบางพระ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ต้อนรับและอำนวยความสะดวกการเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ เนื่องในโอกาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์วีณัฐกานต์ รัตนธีรวงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดี รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมด้วยนางสาวชลชญาคงสมมาตร ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ร่วมกับหน่วยงานราชการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เนื่องในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติราชการ ในพิธีส่งมอบ นำตู้สินค้าประเภทซากสุกรของตกค้าง และของกลางในคดีพิเศษที่ ห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ไปทำลาย ณ สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง บริเวณศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเอ็กซเรย์ ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยในการเดินทางกลับของคณะเดินทางดังกล่าว ผู้บริหารสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ร่วมกับสมาคมสโมสรการบินพลเรือน ได้อำนวยความสะดวกในการใช้พื้นที่สนามบินบางพระ สำหรับขึ้นและลงจอดโดยเฮลิคอปเตอร์ แสดงถึงความพร้อมและศักยภาพ ด้านกายภาพ พร้อมทั้งบุคลากร ในการบริหารจัดการสนามบิน ให้สามารถรองรับการคมนาคมขนส่งทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ